พวกเราเหล่าแกนนำ ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน ตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วก็ตรวจสอบรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมาทั้งวัน วันนี้ ขอประกาศ มติของแกนนำ ให้พี่น้องทั้งหลาย ได้ทราบว่า มติของแกนนำ
เห็นหลายกลุ่มครับ อยากปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกกลุ่มที่ออกมาสู้เพื่อความถูกต้อง ตัวผิดกฎหมายเข้า อย่างนั้น เราบอกว่านิรโทษกรรมได้ เช่น ชุมนุม รัฐประกาศว่า ห้ามชุมนุมห้ามใช้ถนนเส้นนั้นเส้นนี้เลยทำให้การใช้สิทธิตามปกติผิดกฎหมายอย่างนี้ผมบอกว่านิรโทษกรรม